ท้องอืดแล้วก็แสบหน้าอกมากแล้วก็จุกที่คอกลางคืนนี่เรานอนนี่แบบว่านอนราบไม่ได้เลยค่ะ
นอนราบไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องนอน
ก็คือต้องต้องต้องทำเตียงให้หัวสูงหลับหลับราบเนี่ยรู้สึกว่ากรดจะไหลขึ้นมากัดช่วงหน้าอกจี๊ดขึ้นมาแล้วเราก็จะสะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นแล้วทำให้เราเนี่ยเราเรานอนหลับยากทรมานอยู่หลายปีค่ะ
อืม อ๋อ ครับ
ก็มีไปหาหมอหมอก็ลองส่องกล้องดูทานยาลดกรดมากๆเนี่ยก็เลยถามคุณหมอว่าเอ๊ะตัวเนี้ยถ้าทานไปมากๆเนี่ยมันมีผลกับกระดูก
ครับ
ใช่ไหมคะจะทำให้กระดูกเราเสื่อมเอ๊ะจะทำยังไงดีก็พอดีแฟนมาดูรายการบิมร้อยเนี่ยค่ะก็ก็โทรเข้ามาถามที่รายการค่ะปรึกษาดู
ครับ มาปรึกษาดู
บิมเนี่ยจะช่วยในแง่ของการลดอาการอักเสบอาการระคายเคืองจากผลของกรดที่มันไหลย้อนขึ้นมานะคะเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราด้วย
อืม ครับ
นะคะที่จะช่วยให้อาการของกรดไหลย้อนเนี่ยมันมันหายไปในที่สุดซึ่งจะได้ไม่จำเป็นต้องรับประทานยา
ครับ
ต่อไปนะ
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าพอเราได้นอนเนี่ยเราเรารู้สึกว่า เพราะว่าถ้าเกิดการนอนเราน้อยลงเนี่ยการหลั่งกรดเนี่ยก็จะมากขึ้น
ครับ
คุณหมอบอกเสมอว่าคุณต้องพักผ่อนมากๆแต่เพราะว่าเราเองเนี่ยพอ กรดไหลย้อนขึ้นกลับขึ้นมาเนี่ยกลางคืนเรานอนแล้วเราต้องตื่นพอตื่นแล้วทำให้เรานอนนอนหลับไม่ได้
อืม อย่างน้อยกลับมาเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะฮะ <chuckles>